ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ พบเจอกันที่ด่านสวรรณเขตนะครับมุกดาหารสวรรณเขตนะครับ สะพานไทยลาวแห่งที่สองนะครับก็วันนี้ก็จะมีข่าว มา บอกต่อนะครับพี่น้องชาว เอฟ ซี ชาว ที่ติดตามหรือไม่ติดตามก็แล้วแต่นะครับก็ ทางด่าน ประเทศลาวกับไทยนะครับจะเปิด เปิดประเทศวันที่สองนะครับ ทางลาวก็จะข้ามมาไทยได้นะครับ ฝั่งไทยก็จะข้ามไปลาวได้นะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี คนไหนที่ เห็นใน YouTube ดูใน YouTube ในช่องต่างๆหรือหรือดูในช่องผมนะครับก็จะ มีความอยากไปเที่ยวฝั่งลาวนะครับไปดู ไปท่อง ไปท่องเที่ยวนะครับฝั่งลาวก็ สามารถข้ามไปเองได้นะครับก็เป็นวันที่สองธันวานะครับ ได้ยินข่าวจากวงในนะครับ บอกมานะครับก็ เจ้านายเจ้านายก็ พูดมาบอกมาให้บอกให้ฟังนะครับว่าจะมีการเปิดด่าน ชมบรรยากาศข้าง สะพานนะครับ มีการเปิดด่านแล้วนะครับก็จะฝั่งลาวก็จะ เปิดประเทศเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจซบเซานะครับเปิด เปิดประเทศให้คนเข้ามาเที่ยวสักหน่อย ทางบ้านเขาก็วัคซีนก็เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ฉีดวัคซีนเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับนายกลาวก็ ปล่อยให้ประเทศไทยกับประเทศลาวข้าม มาหากันได้นะครับสำหรับใครที่ อยากไปเที่ยวฝั่งลาวก็สามารถ ศึกษาหาข้อมูลได้นะครับก็ไม่ยากนะครับการข้าม ประเทศก็มีพาสปอร์ตหรือว่า หนังสือเดินทางแบบชั่วคราวนะครับเป็นบริพัตรนะครับก็ จะได้กี่วันกี่วันก็จะกำหนดอยู่ในนั้นนะครับ แต่จะเป็นหนังสือเดินทางชั่วคราวนะครับ เดินทางครั้งเดียวก็ทิ้งเลยนะครับจะเป็นกระดาษ เอ สี่ สองใบนะครับ กระดาษ เอ สี่ ก็จะเป็นหนังสือเดินทางชั่วคราว ก็สำหรับรถใครที่จะเอารถข้ามไปเองก็จะ ต้องทำเล่มพาสปอร์ตของรถนะครับจะเป็นเล่มเขียว แต่ของรถกระบะนี่ของรถยนต์นี่จะเป็นเล่มสีม่วงหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะ แต่เป็นของรถรถบรรทุกจะเป็นสีเขียวเนาะ รถบรรทุกป้ายเหลือง ก็ เป็นรถส่วนบุคคลก็น่าจะเป็นอีกสีหนึ่งสีม่วงหรือสีอะไรจำไม่ได้ ก็จะยุ่งยากหน่อยนะครับก็ต้องให้รถเราหมด หมดงวดก่อนนะครับ หมดงวดหรือว่า เจ้าของกรรมสิทธิ์ที่จะเป็น เจ้าของรถหรือเป็นไฟแนนซ์นะครับต้อง อนุญาต มอบอำนาจให้เรานะครับ ทำหนังสือเดินทางของรถนะครับข้ามไปยังต่างประเทศได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่ยุ่งยากมาก บางไฟแนนซ์ก็ให้บางไฟแนนซ์ก็ไม่ให้นะครับกลัวเราเอารถไปขายอยู่ต่างประเทศกลัวเอารถไปทำหายอยู่เมืองนอกนะครับอยู่ ประเทศอื่นนะครับก็ ป้องกันหลายทางนะครับ บรรยากาศ สองฝั่งโขงนะครับวันนี้ก็แดด ตอนเช้าๆก็แดดแดด จางๆอากาศเย็นนะครับ แต่ตอนนี้ก็ตอนเที่ยงนะครับตอนเที่ยงตอนบ่ายแล้วตอนนี้ ผล การตรวจโควิดออกมาแล้วก็ ข้ามลาวได้ครับผม ก็มาตรการก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอาจจะมีเพิ่มนะครับเป็นการตรวจ หาเชื้อโควิดนะครับ ก็ ไม่ไม่น่าจะยุ่งยากนะครับ บางทีก็อาจจะตรวจแบบ เร่งด่วนนะครับ ตรวจแบบเร่งด่วนไม่ได้เสียตังค์เยอะนะครับ แต่ ไม่รู้ว่าจะได้สวอปแบบ แบบที่ผมตรวจข้ามกันมาหรือเปล่านะครับเป็นแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับตัวนี้ เพิ่งตรวจไปเมื่อเช้าเองนะครับตรวจไปเมื่อเช้าก็ได้ผลตอนบ่ายโมง สามารถใช้ได้ สามารถใช้ได้ ห้าวันนะครับใบนี้ตรวจราคา สองพัน ตอนนี้ลดลงเหลือสองเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย ครับผมก็คลิปนี้ก็เป็น การเล่าเรื่องราวบอกต่อนะครับข่าวสาร เกี่ยวกับการข้าม ข้ามแดนข้าม ประเทศไปที่สปป.ลาวนะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับวันจันทร์ก็ รถบรรทุกก็จะเยอะๆหน่อยนะครับวันนี้ข้ามด่าน ข้ามด่านวันจันทร์ ผมมาตอนบ่ายโมงนะครับ สวรรณเขตนะครับ เดือนนี้งานก็จะชุมๆหน่อยนะครับงานเยอะนะครับเดือนนี้ เริ่ม เริ่มกลับสู่สภาพ ปกติแล้วครับ เดี๋ยว หาตังค์จ่ายค่า ล้างอ๋อ วันนี้ไม่มีไม่มีน้ำ ไม่มีการฆ่าเชื้อแล้ววันนี้ น้ำยาหมดหรือเปล่า สวรรณเขต ไม่รู้ตรงนี้จะทำอะไรอีกนะครับ เป็นลาน เข้ามาในสปป.ลาวแล้วครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ปิดคลิป บอก เล่าเรื่องราวนะครับบอก แจ้งข่าวสารนะครับ ตอนนี้ก็ยอด Subscribe ก็อยู่ที่ หนึ่งพัน นิดๆนะครับตอนนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ติดตามครับผม จะทำคลิป ให้ชมเรื่อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับจะเข้าไป ตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็จะทำใบ กรอกใบ เอกสารเกี่ยวกับ อุณหภูมินะครับร่างกายนะครับให้แพทย์แล้วก็ทำหนังสือเดินทางพาสปอร์ตนะครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ